สวัสดีค่ะ พบกับรายการงานวิจัยใช้จริง รายการดีมีสาระจากสถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาทุกท่านไปรู้จักกับสมบัติของถ่านชีวภาพจากของเหลือใช้ในสวนมะพร้าว และการใช้ประโยชน์ในการเกษตร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปริชาติ ดิษฐกิจหัวหน้าโครงการวิจัยนะคะ ซึ่งตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะว่าที่มาของงานวิจัยนี้เป็นมายังไงคะ
ค่ะก็คือเริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือเราไปที่สมุทรสงครามอะค่ะก็คือสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์เนี่ยไปจัดสัมมนาที่นั่นแล้วก็ในระหว่างทางที่เราไปเนี่ยเราก็เห็นว่าสองข้างทางอะค่ะก็จะมีพวกเศษของเหลือที่เป็นจากมะพร้าวเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะแถบนั้นจะเป็นแหล่งปลูกมะพร้าว
ค่ะ อืม ค่ะใช่
ใช่ไหมคะทำน้ำตาลมะพร้าวทำมะพร้าวอ่อนหรืออะไรต่างๆนะเราก็รู้สึกว่าไอ้ของเหลือใช้ตรงเนี้ยที่อยู่ข้างทางเนี่ยมันเยอะมากเลยเราก็เลยลงไปถามเขาว่าเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างไหมเขาก็บอกว่าหนึ่งก็คือเอาไปทำเตาตาลนะคะที่เอาไปเคี่ยวน้ำตาลเป็นเชื้อเพลิงใช่ไหมคะแล้วก็เขาบอกที่เหลือก็คือทิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเอ้ย
อืม อืม ค่ะ อ๋อ เสียดายเนาะ <laughs>
เสียดาย <laughs> เสียดายของก็เลยแล้วของมันก็มีประโยชน์ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็มองว่าจากงานวิจัยเดิมๆที่เราเคยทำอยู่แล้วด้วยก็คือของเหลือใช้ทางการเกษตรที่เอามาทำเป็นถ่านชีวภาพอะค่ะ
อืม
เพื่อเอาไปใช้ในทางการเกษตรเนาะในการปรับปรุงบำรุงดินต่างๆเนี่ย
อืม
จากงานวิจัยก่อนๆเนี่ยมันก็ได้ผลดีนะจากวัสดุอื่นๆนอกจากมะพร้าวของเหลือจากมะพร้าวเนี่ยก็จะมีพวก เปลือกข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเปลือกผลไม้อื่นๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถเอามาเผาทำเป็นถ่านชีวภาพได้เช่นกัน
อ๋อ ค่ะ ทำได้ ค่ะ
เราก็มองว่าโอ๊ยอันเนี้ยสบายเลยนะถ้าเอามาทำเราก็เลย
อืม
ลองเก็บรวบรวมตัวของเหลือว่ามันมีอะไรบ้างจากสวนมะพร้าวนะคะก็จะมีพวก
อืม
กะลามะพร้าวเปลือกมะพร้าวใช่ไหมคะ
ค่ะ อืมก็อย่างพวกนี้ใช่ไหมคะ
ทางมะพร้าวใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โทษที
อย่างเงี้ยก็เป็นมะพร้าวเป็นเปลือกมะพร้าว
หน้าตาประมาณนี้เนาะ ค่ะ
แล้วก็เขาจะมีแบบ แถบนั้นจะมีโรงงานด้วยอะค่ะที่ทำพวกมะพร้าวอ่อนแล้วก็เอาน้ำมะพร้าวไปใช้
ค่ะ
ก็จะเป็นเปลือกมะพร้าวอ่อนพร้อมกะลา
ค่ะ
นะคะที่เขาทิ้งค่อนข้างเยอะเลย
อืม
นะเป็นแบบเป็นภูเขาเลยอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอามาใช้ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเอาพวกนี้มาลองทดสอบโดยการเอามาเผาดูก่อนว่า
อืม
สุดท้ายแล้วมันได้ออกมาเป็นยังไงแล้วก็มีการศึกษาสมบัติต่างๆของถ่านพวกนี้ด้วยอะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
จริงๆพวกนี้ก็ไม่ได้ต้องซื้ออะไรด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะของเหลือใช้เลยเนี่ยค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ๋อ ดีมากเลยค่ะอาจารย์แล้วกระบวนการหรือขั้นตอนในการวิจัยเนี่ยมี process ยังไงบ้างคะ
ค่ะเริ่มแรกเราก็คือต้องไปคุยกับทางกลุ่มชาวบ้านก่อนนะคะในชุมชนก็จะมีวิสาหกิจชุมชน
อื
บ้านสบายใจอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วิสาหกิจชุมชน บ้านสารพีวิสาหกิจชุมชนบ้านตันหยงที่เขาทำเกี่ยวกับพวกนี้อยู่ของเหลือใช้ต่างๆเราก็เลย
อืม ค่ะ
ไปลองคุยว่าเอ๊ะเนี่ยเรามีวิธีการอย่างนี้นะเรามีเตาเผาแบบนี้นะอยากจะเรียนรู้กับเราไหมอยากสนใจที่จะเรียนรู้กับเราไหมเขาก็บอกโอเคเพราะว่าของเขาเหลือเยอะมากไม่รู้จะไปทิ้งไหนเหมือนกัน
อืม อ๋อก็เอาชาวบ้านมาเรียนรู้ไปด้วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือทำเป็นงานวิจัยแบบมีส่วนร่วมไปอะค่ะก็คือ
อ๋อ
ก็ถามเขาแล้วก็มาเรียนรู้ร่วมกันแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะเพราะว่าบางวัสดุเนี่ยเราก็ไม่เคยทำเพราะว่าอย่างเปลือกมะพร้าวอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าเวลาเผาบางทีเนี่ยถ้าความร้อนมากเกินไป มันก็จะเกิดเป็นเขาเรียกว่าไหม้หมดเป็นขี้เถ้าไป
อืม อะฮะ
แต่ชาวบ้านเนี่ยพี่ๆเขาอะค่ะในกลุ่มเขาก็น่ารักเขาบอกอาจารย์แบบนี้ไหมลองแบบนี้ไหมก็ช่วยกันคิด จนได้รูปแบบเตาที่เหมาะกับแต่ละอย่างที่เราจะใช้อย่างเงี้ยค่ะก็คือเราก็พัฒนาทั้งตัวเตาด้วยทั้งวัสดุต่างๆที่เอามาใช้ด้วย
อืม อืมค่ะก็น่าสนใจนะคะเพราะถือว่าอย่างน้อยเนี่ยชาวบ้านในฐานะเจ้าของทรัพยากรเนาะเจ้าของเศษของเหลือใช้ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วจากงานวิจัยนี้ข้อค้นพบที่น่าสนใจมีอะไรที่อาจารย์อยากจะเล่าให้ฟังไหมคะ
ก็คือเราลองทำถ่านออกมาจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ของเหลือต่างๆ
ก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ
ทางมะพร้าวเปลือกมะพร้าวแล้วก็กะลามะพร้าวเนี่ยก็ออกมาเป็นถ่านชีวภาพเนี่ยค่ะ
อืม
อย่างที่เห็นกันเนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็ลองเอาถ่านตัวเนี้ย ไปบด นะคะไปบด ลองเอามาทำ เป็นปุ๋ยเอามาผสมปุ๋ย
อ๋อ ค่ะ
หนึ่งก็คือเอามาผสมเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะแล้วก็มันก็จะมีสัดส่วนต่างๆมีของเหลือใช้อื่นๆอีก
อืม
อย่างเปลือกกล้วยเพราะแถวนั้นก็ปลูกกล้วยเยอะอะไรเงี้ยค่ะเอามาผสมกันจนได้เป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงอะค่ะก็คือมีธาตุอาหารสูงแล้วก็เอาไปใส่ให้กับต้นพืชเนาะเพราะว่าแถบนั้นก็ปลูกผักปลูกไม้ผลอะไรเยอะอยู่แล้วแล้วก็คืนให้กับต้นพืชที่อยู่แถบนั้นนะก็สามารถเพราะว่างานวิจัยนี้ก็จะมีการทดลองด้วย
อืมอือฮึ อืม อืมอือฮึ ค่ะ ค่ะ
ก็คือทดลองกับผักเพราะอายุสั้นเราลองเทสให้ชาวบ้านได้เห็นว่าการใช้ถ่านพวกนี้ในการทำเอามาเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ย
อืม เป็นปุ๋ยค่ะ
มันได้ผลยังไงปรากฏว่าผักออกมาสวยงามมากเลยค่ะต้นใหญ่อะไรเงี้ยก็เลยชาวบ้านก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันใช้ได้จริงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
แล้วก็อันนั้นก็คือเราใส่ในรูปของปุ๋ย
ค่ะ
อีกอันนึงที่เราจะใส่ก็คือใส่เป็นรูปถ่านเลย ก็มีเหมือนกันก็คือใส่ลงไปในดินเลยแล้วก็คลุกเคล้าแต่ว่าก็ต้องดูสัดส่วนในการให้ในแต่ละรูปแบบด้วยอะค่ะก็สามารถทำได้
อืม อืม ค่ะ ค่ะอย่างนี้
ค่ะ
ชาวบ้านสามารถที่จะนำมาเผาหรืออะไรเองได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้เขาเผากันเองหมดแล้วค่ะปุ้ยก็
อ๋อ
ให้เตาไปเตาต้นแบบไปแล้วก็ให้เขา
ค่ะ
เรียนรู้วิธีการทำเตาด้วยอะค่ะส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกระบวนการในการเผา
อือฮึ ค่ะ
เขาตอนนี้เขาชำนาญยิ่งกว่าปุ้ยอะค่ะ
เพราะเขาอยู่กับพวกนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ค่ะแล้วถ้าเกษตรกรหรือว่าชาวสวนมะพร้าวเนี่ยเขาสนใจอยากจะเอาไปใช้กับสวนตัวเองบ้างอาจารย์จะมีคำแนะนำหรืออะไรเพิ่มเติมให้กับชาวบ้านกลุ่มนี้ไหมคะ
ค่ะก็คือเตาของเราจะเป็นแค่เตาถัง200ลิตรกับ100ลิตรซ้อนกันน่ะค่ะ
อือฮึ
ซึ่งมันเป็นเตาที่ค่อนข้างจะเคลื่อนที่ง่าย เขาสามารถทำได้ในสวนมะพร้าวเลยซึ่งการทำตรงเนี้ยโอเคล่ะมันอาจจะเกิดควันบ้างนะคะ
อืม
ไอ้ตัวควันตัวเนี้ยมันก็จะช่วยไล่แมลงในสวนได้ด้วยอันนี้ก็เป็นประโยชน์พ่วงไปอีกต่อหนึ่งนะคะนอกจากที่เขาจะได้ถ่านจากของเหลือใช้ที่เขามีแทนที่เขาจะเอาไปกองทิ้งไว้ในสวนแล้วมันก็กลายเป็นแหล่งสะสมโรคแมลงต่างๆใช่ไหมคะ
อ๋อ อีกต่อหนึ่ง อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เอาพวกเนี้ยมาทำเป็นถ่านเสียแล้วก็ใส่ลงไปในดินปรับปรุงบำรุงดินนะคะเขาก็ทำกันได้นะ
อืม อืม ได้ประโยชน์หลายทางนะคะ
ใช่ค่ะหมุนเวียนค่ะ <chuckles>
ค่ะ ใช่ก็ถือว่าสิ่งของเหลือใช้เหล่านี้ก็กลับมามีคุณค่ามีประโยชน์นะคะก็สาระดีๆจากรายการนะคะวันนี้ถ้าท่านใดสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะติดต่อกับอาจารย์ปริชาติดิษฐกิจได้โดยตรงที่สาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ